นี่เราใส่แป้งหมักลงไปนะครับ แป้งนี้ ผสมเป็นพิเศษนะครับแป้งนี้
ขายกุ้งสดไหมคะขายกุ้งนะจ๊ะ
นะครับ แป้งนี้จะไม่ติดเตานะครับเราไม่ต้องทาน้ำมันนะครับ
เลือกเลยค่ะอะไรดีคะ
เราไม่ทาน้ำมันนะครับ
แบบไหนดีลูกหยิบเอาเลยมีหวานมีเค็ม
สักครู่นะครับเรามาดูกันนะครับ เสร็จแล้วครับผมนี่เราจะ อบประมาณถึงสองนาทีนะครับ นี่นะครับไม่ติดเตานะครับแป้งตัวนี้นะครับ นะครับ แป้งตัวนี้ที่ผม ผสมนะครับไม่ติด เตานะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับ ผิวเนียนสวยนุ่มนะครับ นะครับ ตัวนี้แป้งนุ่มนะครับ นี่ครับไม่ติด เตานะครับ แป้งตัวนี้ผมรับประกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ ไม่ติดเตานะครับ โอเคครับผมนี่ครับ